ครับสวัสดีครับวันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่เป็น Triumph นะครับ StreetTwin ปี 2017 นะครับคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับสายชอบเลขไมล์ต้องจัดครับคันนี้แต่ง custom เป็น Scambler ด้วยนะครับอ่ะเริ่มดูกันรถเลยกันเลยดีกว่าครับ นะครับเริ่มจากการเปลี่ยนแฮนด์นะครับเป็นแฮนด์ยกนะครับคันนี้นะครับแข้งเครื่องสวยเลย นะครับแข้งเครื่องสวยมากนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางเป็นยางมัดนะครับแล้วก็ใส่ท่อ Scambler 900 นะครับแท้นะครับ ครับผมรถสวยเลยคันนี้ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาอุ้ยนี่ติ๊กเกอร์ครบเลยครับของเดิมครบเลยเลขไมล์น้อยมากคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 1,663 กิโลไมล์แท้ๆนะครับครับผมอ่ะฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ ครับคันนี้ทางร้านTD Probikeนำเสนอขายในราคานะครับ 259,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 084-256-1536 TD Probike นอกจากเราขายนะครับเราเน้นย้ำเลยครับเราซื้อ bigbike ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับเช็คกันเข้ามานะครับสาย Triumph สาย BM ผมไม่เป็น2รองใครแน่นอนขอบคุณครับ